We're gonna have a problem here. And it goes. I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up. Please stand up.
กับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เจอกับช่อง GAT R15M นะครับผมวันนี้มาเจอกับ R15M แฝดคนที่ 3 ที่ชื่อว่าทีมนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมทีมนะครับผมช่องทีม R15 MTS ไบนะครับผม
เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับตรงนี้
พูดอ่านไม่ชัดไปถอดฟันพูดมาแบบบัว ครับผมก็วันนี้ก็มาดู R15 M 8อีกคันหนึ่ง ก็วันนี้จะให้ทำอะไรรีวิว
รีวิว ของแต่ง
ของแต่งที่ น้องเกตป้ายยา นั่นเลย
ตัวเองไม่มีเงินซื้อนะครับ ไม่มีเงินซื้อ
ก็เลยมาป้ายยาพี่
ใช่
เริ่มจากอะไรก่อนอ่ะ
ชุดบนก่อนดีกว่า
ชุดบนก่อนนะ
ไม่ค่อยมีอะไร
ชุดบนอ่ะแผงคอก่อนกันแล้วกัน
เอาแผงคอก่อน
ไอแผงคอนี้ได้มาจากร้าน OR 6 OR 6 D ต้องบอกก่อนว่า ของแต่งแต่ละอย่างนี่ มาจากร้านนี้ทั้งนั้น แล้วก็อันนี้เป็นชิ้นที่ น้องเก็ตป้ายยาที่สุดแล้ว <laughs> อันนี้ประมาณสัก3,000 3,500ได้ปะ
3,000นะครับ
เออ3,500ประมาณนั้นแหละ มีจำกัดประมาณกี่ชิ้นวะ20ชิ้นปะ
แต่ตอนนี้มันยังทำเพิ่มมาอยู่อีกไหม
เออน่าจะรีบผลิตเพิ่มแต่ว่าล็อตแรกก็คือ ผมเป็นคนสั่งนะก็ประมาณนี้นะครับประมาณ3,500แล้วก็ อันนี้
ปอกแอน
บอกแอนโดมิโนนะครับผมรุ่นอะไรนะผมจำไม่ได้ แต่แล้วก็ทีนี้ ไอตรงปลายแฮนด์เนี่ยแบบมันครอบมากินเนี่ยแล้วมันติดอ่ะพอเราบิดแล้วมันหนืดอ่ะผมก็เลยลงทุนตัดแม่งเลย <laughs> นั่นแหละ แล้วก็อันนี้คู่ อันนี้ประมาณ990 บาท
990
นั่นแหละ แล้วก็อันนี้ มีคู่สองข้าง อันนี้สั่งในรุ่น
มือเบรกกับมือคลัตช์
ใช่ อันนี้สั่งใน Lazada ประมาณ 500กว่าบาท500กว่าเนี่ยแหละตีว่า500นะ
ลาซาด้า
ก็ถ้าด้านในก็มีประมาณนี้มีมาอ๋อนี่มีอันนี้สั่งของศูนย์มาสั่งที่ศูนย์ใช่
ของศูนย์ เป็นของแท้ไหมเป็นแคปล่า
ใช่ใช่ใช่ของแท้มันจะเป็นแบบมันกันรอยไงแต่ก็ตรงนี้ด้วย ก็จะเป็นแบบรูป
ยามาฮ่า
R series แบบนี้
ตัว R นะ
ก็เท่ๆไปเลย นะครับผมก็มา
มือชิว
ต่อชิวชิวนี่ก็เหมือนกันร้านOR
โอฮานะครับ
6D
สปอนเซอร์เข้าได้ครับท่านโอฮา
ครับผมร้านนี้แหละ
<laughs>
<laughs> แล้วก็นี่ขาดไปไม่ได้ไอ้นี่เลยครับ
สติ๊กเกอร์ ต่อต้านนะครับ ราคากี่บาทครับชิวประหลอด
อันนี้ เท่าไหร่วะจำไม่ได้แล้วประมาณ
พันกว่าไหม
เออประมาณพันกว่าเกตก็เคยซื้อแล้ว
เคยซื้อแต่ว่ามันเป็นชิวสีดำ
ของเกตจะเป็นแบบไหน อ๋อของผมจะเป็นแบบปลาหลอด ปลาหลอดแล้วก็จะมีน็อต
น็อตไทเท
ไทเทโอเค
ไล่นะครับ
น็อตกี่ตัววะอันนี้6
6
7 8 9 10 10ตัว
ราคากี่บาท
อันนี้ตีว่าตัวกี่บาท จำไม่ได้เหมือนกันนานมากนะนี่เหมือนไอ้พวกชิวอะไรเนี่ย
เอาตีไปประมาณสัก
ตัว40 บาทอะ
400-500
เออ คิดว่า
แล้วก็มี
<laughs> ไปตัดเอาเองนะ <laughs> กระจกวิงเลด
กระจกวิง พับได้
ไอ้คู่นี้ประมาณ กี่บาทละ400
400ได้พี่ 490
เออ 490
เราเห็นอยู่
ก็ยังใช้ได้ปกติ
กันนายได้ครับ
ใช่กันนายได้ ถ้าเขาบอกว่าไหนกระจกนี่ครับนี่แทนมองเห็นเหรอมองเห็นไม่ผิด
เห็นอยู่แล้วแหละ
<laughs> เห็น
แล้วก็มาดูฝั่งนี้
แล้วก็ฝั่งนี้ เอาตัวหลักเลยดีกว่านะ อันนี้
ที่คนถามหาถึงกันเยอะเอาปีกก่อน
ปีกอันนี้ปีกที่จริงมันเป็นปีกของ R3 ซึ่งเป็นของนอกนะต่างประเทศคู่หนึ่งประมาณ 3,600 แต่ว่าตอนที่ผมไปซื้อมันลดราคาประมาณเหลือ
3,600
3,000 หรือว่า 2,800 อะไรประมาณนี้แหละ
อ่า
ผมจำไม่ได้เหมือนกันผมไปซื้อผมไปกดเพิ่มในตะกร้าตั้งแต่แบบมันยังไม่ลดราคานะ นั่นแหละก็เลยแบบพอได้เลิกซื้อก็ซื้อเลย งานดีมากก็บอกว่างานดีมากก็คือแบบเนี่ย ก็คือผิวเดียวกับแฟริงเลย เหมือนของศูนย์เลยอะแต่ว่ามันเสียอย่างเดียวก็คือข้างในเขาไม่ได้เก็บมาเนี้ยบขนาดนั้น
อืม
แล้วก็ติดกับ ก็ติดมันก็แล้วแต่เก็บ กับกาวแล้วแต่คนติดกับกาวใช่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 ที่กาวนี้เขาจะมีไม้นะ
กับสองหน้าไหม อืม
ก็เลยไปติดร้านพี่อัดแล้วก็ ไฟเลี้ยว
ไปแล้ว
ไฟเลี้ยวนี่220 บาท <laughs> ไม่ค่อยมองอีกนะไม่ค่อยแนะนำนะถ้าจะเอาเป็นหยดน้ำจะเอาเหมือนของน้องกิ๊ดอ่ะ
220 มันเป็น อ่า
มันจะสว่างกว่า
นี่มาดู
เนี่ยน้องกิ๊ดมันจะเป็นแบบเนี้ย แบบเนี้ยมันจะสว่างกว่า ข้อเสียมันก็คือ มันรั่วมันซึมง่าย
มันร่วมซื้อไม้คือ
ก็คือเวลาเหมือนเราสตาร์ทติดของพี่มันจะมีไฟติดตลอดไอ้ตรงเนี้ยเป็นสีน้ำเงินแล้วตรงกลางจะเป็นสีส้มนั่นแหละแต่ตอนนี้คือไฟสีน้ำเงินไม่ติดแล้วไม่รู้เป็นไร
อืม พังแล้วแหละ
ใช่แล้วก็ไอ้นี้ที่คนก็ตกใจแปลกกันมากเลยว่ามันคืออะไร มันคือกันแคลงนะทุกคนมันไม่ใช่กันล้มนะมันช่วยไม่ได้นะกันล้มอ่ะแต่แบบมันป้องกันเครื่องอะไรได้
กันแข็ง มันก็ช่วยได้แล้วระดับหนึ่ง
อันนี้ของศูนย์นะ ของศูนย์ไอ้คู่นี้2,000 กว่านะ ก็คือสั่งมาพร้อมกับไอ้พวกนี้เลย
อืมกี่บาทกี่บาท
นั่นเลย อันนี้ 2,000 กว่านี้ใช่แล้วอันนี้ช่างหาทางคือติด
นี่ประมาณ 2,000 กว่าโอ้ย
ไม่รู้ติดยังไงเขาก็ไม่เคยติดเหมือนกันนั่นแหละคือ มันเป็นรุ่นใหม่ด้วยอ่ะ
มัน รุ่นใหม่
ใช่ เนี่ยเขาก็หาทางติด
แผ่นยาง
เนี่ยมันจะมียางอะไรมาให้ก็คือสั่งไอ้นี้ได้โลของเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์เลยนะ นั่นเลยเพราะว่าที่ศูนย์ที่ยังไม่มีก็คือต้นเหตุก็คือไปถ่ายน้ำมันเครื่องไปถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วทีนี้มันจะมีโปรชัว
อ่า
อยู่
ที่ของแต่งใช่ไหม
เออใช่ของแต่งที่เป็นรูปรถ R15 เหมือนของเราก็ไปดูก็ได้เนี่ยของแต่งมา ก็รวมทั้งหมดก็ หลายบาทอยู่ ที่ได้มาใกล้3อย่างเนี่ยไอ้กันถังน้ำมันกับไอ้เนี่ย นะแล้วก็อะไรอีกอ่ะท่อ
มีอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน
อันนี้ไม่กี่บาทอันนี้20 บาท
20 บาทแต่มันก็สวยอยู่
แต่มันก็งานดีนะมันก็เป็นเหล็กมันก็ช่วยได้นะมันก็กันอะไรได้แต่ไอ้ตรงนี้มันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนั่นแหละใครจะติดก็ได้ไม่ติดก็ได้แต่นี่ติดเพื่อความสวยงามแล้วก็มันแบบตาอาซิมาอิมด้วย นั่นแหละ โอเค
แล้วก็มาชุด
ท่อ
ท่อครับคอเอาคอก่อนดีกว่าทำร้านไหนนึกว่ามันมาเป็นชุด
คอนี้ทำร้านก็คือมาจากร้าน
พิชาต
พิชาติหมดเลย
ิหมดเลยเดี๋ยวทิ้ง
ที่หาดใหญ่นะครับผม
เฟซไว้ให้นะครับ
โอเคครับผมนะ แล้วก็อันนี้แกจะทำให้หมดเลยนะที่จริงมีแต่ท่อแต่เหล็กไอ้ท่อเหล็กเนี่ยคอท่ออะไรเนี่ยแกทำให้หมดเลยนั่นแหละ ก็จะประมาณนี้
นี่สภาพท่อ นี่ท่อนี่คือของมือสองหรือว่ามือหนึ่ง
มันเป็น มือสอง
แต่ไม่อยู่นะ
ใช่มือสองแบบเขาไม่ถูกใจอ่ะแบบซื้อมาแล้วใช้ได้แป๊บเดียวอ่ะแล้วก็ปล่อยต่ออะไรเงี้ยก็ได้ไอชุดนี้ก็ได้มาประมาณ5,000
5,000
5,000 กว่า
ปาดขึ้นพันทั้งนั้นว่ะรถเขา
นั่นแหละ แล้วก็ไอ้นี้ก็คือแบบได้มาฟรีนะก็มาจากท่อเลย ก็สวยดี ต่อไปอะไรไอ้นี่เหรอ
เออ
ไอ้นี่ซื้อสปีดนะ ยังไอ้นี่เป็นปีแล้วนะเชื่อไหมมันยังติดแบบแน่น
พับได้ แข็งยังวะ
แน่น
ของนี้นะครับ
แน่นอ่ะ นะครับผม ของซีเมน
แล้วไฟเลี้ยวอะมันแถมให้ด้วย
เหมือนกันเลยมาแบบเดียวกันมาชุดเดียวกันเลย ครับผม
มีอะไรอีกมั้ง
ช่างบอสมอง <laughs> ช่างบอส
<laughs> จังหวัด
ช่างบอส <laughs> เอาอันนี้ก็ไม่มีอะไรก็
ไม่มีอะไรแล้ว
กันข้างนะครับผม
ก็
ไอ้ปีกนี้ถามว่าช่วยไหมมันก็โอเคนะมันลู่ลมดีอ่ะผมรู้สึกว่าแบบ มันไม่ค่อยต้านลมอ่ะเออนั่นแหละ
มันก็ช่วยได้อะ
ใช่มันก็ช่วยได้แบบ
แข็ง
ใช่ความรู้สึก feel มันอ่ะ ตอนติดกับตอนไม่ติดก็คือรู้สึกได้เลยถามว่าช่วยได้ไหมมันก็ช่วยได้มันก็สวยด้วยเราติด นั่นแหละ ครับผมก็จะประมาณนี้
หล่อๆเท่ๆ
หล่อๆที่ๆเลย
พี่ดิ้งครับ R15M นี้ตัวใหม่มันมีข้อดีและข้อเสียอะไรบ้างครับ
อ๋อ option ด้วยไหม
ออปชั่นด้วย
option ด้วยดีกว่าเดี๋ยวเอาพูด option ก่อนดีกว่านะ option ก็ option หลักๆมันก็มีไอตัวนี้เลย Quick Shifter
พวก shifter shifter
Quick Shifter ก็คือใส่เกียร์ไม่ต้องกำคลัตช์
ใช่
มันจะสนุกไอตรงนี้แหละ
ของศูนย์นะครับ
เออนะครับผมก็คือมาจากศูนย์เลยเราไม่ได้แต่งก็คือร้านเขาแต่งมาให้
มาจากศูนย์
option นี่อันนี้ก็คือแผงคอไอเนี้ยดุมตรงเนี้ยก็คือเขาแต่งมาให้เลย แล้วก็มันก็มีไอ้พวกเนี้ยปกติทั่วไป traction control ABS อะไรเนี่ยนะ
มึงเปิดหน้าหน่อย
มันเปิดได้เปิดได้ แล้วก็มันจะมีตัวจับเวลาด้วยนะ นี่มันคือแบบปุ่มโหมด info อะไรเงี้ย
มันเอาไว้ปรับนะ
เออเนี่ยไว้ปรับ
ได้
มันมีตัวไหนแล้วว่าที่แบบเหมือนจับเวลาได้เหมือนเรา
นี่
นี่ป่ะ
เวลา
เออจับเวลาได้
ปิด section อะไรได้ด้วยนะ
อืมบิด
นี่จับเวลา
ใช่ใช่
นี่จับเวลา
เนี่ยเหมือนแบบ มันคือรถที่แบบอิงมาจากรถสนามอ่ะ
สนาม
และทีนี้ก็คือแบบเหมือนถ้า คือเอามาแบบขี่ซ้อมได้อ่ะเออแบบจับเวลาต่อรอบอะไรตั้งแต่นี้เนี่ยก็คือได้ออกยังไงวะออกไม่เป็นออกไม่ได้ <laughs> อ๋อโอเคกดค้างอันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าไม่
ขี่ซ้อมได้ <laughs> กดค้างกดค้าง ไม่ค่อยเล่น
ได้ใช้ไม่ได้ใช้เลย
ขับอย่างเดียว
ขับอย่างเดียวสนุกอย่างเดียว แล้วก็
พอดีมีอะไรอีก โน่หมดแล้ว
พอดี ขับสนุก
ขับสนุก
ขับสนุกแล้วก็
รอ
อืม
รอด้วยแหละ
อืมหล่อด้วยตัวโฉมใหม่ด้วยแหละแล้วก็มันเป็นรุ่นพิเศษอะ R15M อะเออพอรุ่นหลังจากนี้มันก็ใช้คำว่า
ตัว M
R15 ปกติ
ใช่
R15 Connect แต่โฉมมันก็เหมือนเดิม อันนี้เป็นแบบ R15 V4 ไหม
V4
ใช่ไหมเออ V4 นะครับ
ถ้า V3 จะเป็นอีกตัวหนึ่ง
ของผมนี่ จะแต่งสวยงาม
หนึ่งสวยงาม
ถ้านี้เลงก็ต้องของน้องกิฟ
นี่
อดีตเลงเหี้ยเลย
เดิมๆครับเดิมๆครับ
เลงเหี้ยเลย เด็กมานักต่อนักแล้ว X Max หนีไม่พ้น
<laughs>
โอ้โห ของผมลองขี่ด้วยเห็นแต่ลังเลยนะ
เอามาข้อเสียดีกว่า
ข้อเสียเหรอ ข้อเสียอะไรอ่ะ ข้อเสีย
ข้อเสียพี่เคยเจอไหมข้อเสีย
ข้อเสียมัน ก็แล้วแต่คนใช้งานนะ
ผมว่าเอาข้อเสียสำหรับผมนะ มันเป็นด้วยรถสปอร์ตด้วยเวลาเดินทางไกลๆมันจะเข็ด
อ่าใช่
มันจะเมื่อย แล้วก็
อันนี้รู้สึกว่ามันจะหมอบนิดนึงไหมแต่ว่าไม่ได้เท่ากับ
เออ
R7 ใช่ไหม
ใช่
R7 หมอบกว่า
มันก็ ยังไงอ่ะมัน
มันก็ประมาณนี้แหละเนาะอืม
ไม่ได้หมอบมากอ่ะ
นะ
แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างที่ผมเจอคือ น้ำมันเครื่องซึมตั้งแต่ตัวเก่าแล้ว
ใช่ของผมก็เป็น ของผมก็เป็นก็เลยต้องเปลี่ยนอะไรนะเขาเรียก
ลองดูลองดู ปะกิน
ใช่
ถ้าดูดีๆมันจะซึมเดี๋ยวมันต้องซึมกล้อง
ใช่ใช่ อันนี้ก็คือแต่ดีที่ศูนย์ถ้าเหมือนว่าเราเอาไปเช็คศูนย์บ่อยๆอ่ะศูนย์เขาจะเคลมให้นะ
เออ
เหมือนเบาะอะเบาะขาดเขาก็เคลมให้ของพี่นี่เบาะขาดตัวนี้
อ๋อนี่คือเข็มแล้วใช่ไหม
ใช่เคลมแล้วก็คือเนี่ยติดแล้วทุกอย่างแล้ว เบาะใหม่เลยนั่นเลยแล้วก็อีกอย่างปัญหาที่เจอโช้คนี่โช้คยังไม่เปลี่ยนเลย
โชคใช่โชค
ใช่
ตั้งแต่ตัวเก่าแล้วนะ
ใช่ตั้งแต่ตัวเก่าแล้วโช้คก็คือแบบ
มันยังให้มาตัวเดิมอีกอ่ะ
อืม ใช่ยังไม่ตัวเดิมแล้วก็แบบมีปัญหานี่ก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ก็คือใช้แบบนี้เลย
แกบอกว่าจะเปลี่ยนของ YSS อยู่นะ <laughs> แต่ยังไม่ได้เปลี่ยน <laughs> นานแล้วนะ
ตอนนี้ เขาพยายามป้ายยากัน
<laughs>
แต่ว่าตอนนี้เงินไม่มีป้ายยาไม่สำเร็จ <laughs> นะก็ดีอันนี้ก็
ของผมก็น้ำมันเครื่องซึมอยู่
ABS
ABS ดูดีๆนะมันจะซึม
หน้าหลังนี้ใช่ไหม
ใช่หน้าหลังเลย ABS หน้าหลัง
สวัสดีรุ่นรถทั่วไปหรือช่างบอ
ช่างบอสครับ VP Big Bike
สัมภาษณ์นะครับ รีวิวเซ็ต900หน่อย <laughs>
มีแค่เนี้ยนะ
ใช่ก็มีแค่นี้แหละ โช้คก็นี่เลย สีทองแบบนี้
มันก็
บางคนก็หลุด ลงนะของน้องเกตหลุดใช่ไหม
โหลดใช่
นิดนึงใช่ไหม
ไม่นิดแหละ เยอะเลยแหละ
เออนั่นแหละ
รวมๆถือว่าสวยครับ
ใช่แล้วที่สำคัญของเขาจะมีแบบ option แบบเชื่อมต่อแบบ
Y Connect
ยามาฮ่า Y Connect มันจะมีกล่องมันแล้วแต่เลยของน้องเกตถอดใช่ไหมล่ะ
เออ ถอดแล้ว
แต่ของผมนี่ก็คือ
มันเปลืองเบ็ดใช่
เอาไว้แบบ
ดูเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรได้ใช่
เช็คใช่เช็คว่าแบบมีปัญหาอะไรตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมันมี GPS ด้วย
ใช่ GPS
ไอ้นี่เมียให้ติด
กันแบบ รถขโมยอะไรแบบนั้นอ่ะเออ
ใช่แต่ของพี่จะเมียติดให้ติดไว้เวลาพี่ออกไปหนีเที่ยวอะไรเงี้ยมันจะได้รู้กูไปไหน
เอ้ยต่อทานอำนาจเมียจริงไหมนี่
ไม่ได้กลัวนะแบบเกรงใจเฉยๆเราไม่เกรงตึงอยู่แล้วแต่ว่าทำงานก็ไม่ไหวแบบนั้นเลย
เองใจ เออ
ก็ประมาณนี้ นะครับ
ก็วันนี้ไม่มีอะไรบ้างนะครับ ก็
ก็มารีวิวอีกแฟดอีกคันหนึ่งแล้วมันจะมี3คันใช่ไหม
ไม่เอา EP 2ดีกว่า
อ๋อ EP 2อันนี้ EP อะไร
EP 2ใช่ EP 1
EP 1
ใช่รถสวยกว่า
โอเคไม่
<laughs>
อ๋อก็คือแรงสุดก็คือเอาไว้แรงสุด
เออหลังๆ ก็ฝากพี่ทีมด้วยครับช่อง
ครับผม ทีม R15 MTS ไบครับผมตอนนี้กำลังทำช่องสติกเกอร์มาแล้ว
โอเค โอเคครับ
ครับผม
โอเคครับวันนี้ก็กลับตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
กดสับตะไคร้ด้วยนะครับ
<laughs>